มากมาย การประกวดมากมีอบรมดีๆเพิ่มเติมความรู้กันเซลฟี่มันๆกับเวทีพิซซ่า
เราก็มาถึงแล้วนะครับ วัดเครือวัลย์ อยู่ที่อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี
นี่ดูได้ไม่เป็นไรไม่เอาเราไม่ว่า เข้าไปถ่าย อยากได้มานานแล้ว
บรรยากาศด้านใน
มันเป็นพิมพ์ปั้น แต่ถ้าตรงป้อมๆเป็นพิมพ์ปั้นนะ ก็ถือว่าเลยแล้วก็พระใหญ่
นี่ก็จะเป็นพระเครื่องของหลวงพ่อแก้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง ที่เราไปบูชาจะอยู่ด้านหลัง อันนี้จะเป็นองค์ที่โชว์ให้ดู พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเขียววันครับ นี่ก็องค์หลวงพ่อแก้วนะครับ
เอาผมยืนดู
มองไม่เห็น
นี่ไง
ตาไม่ดี
มองที่ตู้เลย
เห็นตู้เลย ลูกมีทั้งผัก เห็น
เห็นไหม
เห็น
เรา
ของพี่นี่หมวก
ที่ขาว
นี่ก็องค์หลวงพ่อแก้วนะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง เดี๋ยวเราเข้าไปด้านหลัง ไปดูพระเครื่องแล้วก็ถวายสังฆทานนะครับด้านหลัง ฝั่งนู้นเลย กุฏิจะอยู่ด้านหลังนะครับที่ว่าเช่าพระเครื่อง นี่ป้ายขาวๆฝั่งนู้นครับ นู่น ก็จะมีป้ายบอกอยู่นะครับ รถก็มาจอดด้านในวัดนี้สบายเลยครับ ค่าจอดรถ10 บาท ถวายสังฆทานแล้วก็บูชาวัตถุมงคลครับกุฏิหลวงพ่อแก้วอยู่ฝั่งนู้นครับ ก็จอดรถด้านในแล้วก็เดินเข้ามานิดเดียว บรรยากาศร่มรื่นครับ กุฏิหลวงพ่อแก้วครับ เดี๋ยวเรามา ดูพระเครื่องแล้วก็ถวายสังฆทานนะครับด้านใน บรรยากาศเย็นสบายครับ
สวัสดีครับ
ท่อง
ว่านะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินาอิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะโอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุอัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์ และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ยกคนเดียว ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสังคปา เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโส ยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
เนื้ออะไรครับที่เป็นสีเขียวนะ เนื้อหยกเหรอ
เรซินครับ
เรซิน สีดำก็เรซินเหมือนกันครับ
ครับใช่ครับ
วงเขียว สวย
ร้อย2,000 ตามหน้ามาหมดแล้ว
ผ้าเริ่มเหลือน้อยแล้วเนาะ
ใช่
เหลือน้อยแล้ว
ครับ
เราก็ทำบุญเรียบร้อยนะครับถวายสังฆทานที่ วัดเครือวัลย์นะครับ อยู่ที่กุฏิหลวงพ่อแก้วนะครับ วัดเครือวัลย์จังหวัดชลบุรีครับ ก็ด้านในก็มีที่จอดรถนะครับจอดได้เยอะเลยล่ะ แล้วก็เข้ามาทำบุญได้ครับด้านใน เราก็ทำบุญเสร็จแล้วนะครับ ช่วงที่เราเวียนเทียนเราก็มาที่เนี่ย ประจำมาเวียนที่อุโบสถเนี่ยครับ บรรยากาศด้านในร่มรื่นครับ เมื่อกี้ก็พาดูพระเครื่องอยู่พระเครื่องก็เหลือไม่ค่อยเยอะ ไม่รู้อุโบสถเปิดหรือเปล่านะ แต่ประตูปิดไว้อยู่ เราไม่เข้าไปดีกว่า บรรยากาศก็สบายๆเลยนะครับด้านใน เนี่ยครับ จอดรถด้านในวัดแล้วก็ เข้าไปถวายสังฆทานด้านในได้เลย บรรยากาศด้านในนะครับ สายเมตตานะครับพระปิตาหลวงพ่อแก้ว โอ้ร้อน เรามาวันอาทิตย์พอดีร้อนมากเลยช่วงวัน หลังจากที่เราทำบุญเสร็จ ที่วัดเกลือวันแล้วก็เดี๋ยวพาทุกคนมาเที่ยว สะพานใหม่นะครับแลนด์มาร์คของจังหวัดชลบุรีนะครับ บรรยากาศตอนกลางวันเลย ถึงเที่ยงเลยแหละ จุดนี้เขาก็สร้างน่าจะเป็นร้านอาหารนะครับแต่ก็ใกล้เสร็จแล้วแหละสร้างตอหม้อสร้างอะไรล่ะ เดี๋ยวพาทุกคนดูนะครับสะพานใหม่ ช่วงวันหยุดนะครับช่วงนี้ช่วงเที่ยงพอดีช่วงเย็นนะคนจะเต็มเลยเดี๋ยวพาทุกคน ดูนะครับบรรยากาศกลางวันเลยสวยๆเลย เดี๋ยวพาขี่รถยาวๆเลย ดูยาวๆเลยนะครับคลิปนี้ไปเลย ช่วงเย็นนี่คนจะเต็มเลยนะโซนนี้ ทุกโซนเลยแหละ ที่เก้าอี้ที่นั่ง จุดแลนด์มาร์คที่ ชาวชลบุรีมาท่องเที่ยวมาพักผ่อนช่วงเย็นวันหยุด กลางวันก็มาจอดถ่ายรูปวิวสวยๆได้ครับด้านหลังเป็นทะเล กว้างเลย กลางวันก็มาถ่ายรูปได้ camper van ก็มานั่งก็มี camper van นั่งชิวๆครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงเลยร้อนๆเลยครับพาทุกคนดูบรรยากาศเลย เรียวๆเลย เดี๋ยวให้ดูยาวๆไปเลย เสียงลมแรงหน่อยนะครับ ก็เป็นทะเลนะฝั่งซ้ายนี่เป็นทะเลนะ แล้วก็จะมี เขาก็ออกเรืออยู่เรื่อยๆนะช่วงเช้าก็จะมี ปลาพวกอะไรมาขายปลาหมึกกุ้งทะเลของทะเลสดๆเลย บรรยากาศสวยๆเลยครับแสงสวยๆเลย เชิญชาวชลบุรีมาเที่ยว พักผ่อน จุดพักผ่อนของจังหวัดชลบุรี ช่วงเย็นเนี่ยจะเต็มทุกจุดเลยนะที่เราขับผ่านไป เต็มหมดเลยนะที่นั่งนี่เต็มหมดเลยรถจอดยาวเลย ทั้งสองฝั่งเลยแหละ ที่เราขับอยู่นะ เดี๋ยวช่วงเย็นๆนะเต็มเลยแหละแต่กลางวันเรามาดูบรรยากาศ สะพานใหม่ชลบุรีครับ ทำบุญเสร็จเดี๋ยวมาขี่รถเล่นก็ได้ บรรยากาศ ก็จะมีร้านอาหารติ่มซำเพิ่งเปิดใหม่นะครับอยู่ทางซ้ายมือ ที่เป็นสีแดงสี ส้ม ชื่อร้านอะไร ว่ายมองไม่ค่อยเห็น ก็จะมีอเมซอนด้วย คนจะมาเยอะอเมซอนก็อยู่ ตรงสะพานพอดีก็มี เดี๋ยวร้านข้างหน้าก็มีร้านกาแฟเหมือนกันนะที่ ร้าน อะไรอ่ะ ออนออฟสะพาน ร้านนี้เราเคยมากินแล้วแหละ อร่อยอยู่ เบเกอรี่ก็มี คาเฟ่ออนสะพาน บรรยากาศข้างในเนี่ยแอร์เย็นเลยนะเป็นห้องแอร์นะด้านในเย็นสบาย แลนด์มาร์คอยู่จุดนี้ สวย ข้างในสวยถ่ายรูปสวยเลย ถ้าเป็นช่วงเย็นเนี่ย เต็มเลยรถจอดเต็มเลย ฝั่งซ้ายมือที่เราเห็นยื่นออกไปก็จะช่วง เย็นวันนี้แหละเย็นวันอาทิตย์ก็จะมีตลาด อะไร เรือพลอะไรท่าเรือพลท่าเรือพล กลางคืนจะสวยเนี่ยที่ยื่นไปเขาจะเปิดไฟยาว นี่ตลาดทุกเย็นวันอาทิตย์นะครับ นี่ก็ น่ามา น่ามานั่งจิบ เบียร์เย็นๆ เนี่ย มาขี่ให้ดูยาวๆเลยสะพานเลย ที่เขียวๆฝั่งซ้ายจะเป็นทะเลแล้วก็มี เขาทำประมงด้วยนะน่าจะเลี้ยงหอยเลี้ยงอะไรเนี่ยเสียบไม้ แล้วก็ สวยสวย กลางคืนน่ะสวยเลยแหละ นี่ก็จะเป็นจุดที่คนมาเที่ยวแล้วก็จอดรถ เส้นสีเขียวเนี่ยแหละมาจอดรถมานั่ง นั่งรถ มีโอกาสแวะมาชลบุรีก็อย่าลืม มาเที่ยวสะพานใหม่ช่วงเย็นนะกลางวันมาถ่ายรูปได้อยู่ แต่จะนั่งก็ไม่แนะนำร้อนอากาศ มาช่วงเย็นได้บรรยากาศ ให้ดูยาวๆเลย หลุดโค้งนี้ก็จะสุดสะพานนะ เราจะยิงตรงก็จะออกเส้นสุขุมวิทแล้วก็เข้ากรุงเทพเลย ถนนใหญ่ ก็จะสุดสะพานได้ที่คลองเปรม ด้านบนเราก็ขึ้นไปแล้วนะ ที่มีศาลาอยู่ด้านบน เห็นไหมอยู่บนเขาขาวๆเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดู ด้านบนสวยเลยบรรยากาศแบบ ชมวิวอย่างสวยเลยอันนี้ก็สุดสะพานแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะตัดคลิปแค่นี้ ยิงตรงไปก็ถึงเส้นสุขุมวิท